สวัสดีค่ะ วันนี้หนูฝ้ายก็อยู่กับกระบะฟอร์ด 4 ประตู Wildtrak เครื่อง 3.2 4x4 ปี 2017 ไมล์ 50,000 โลค่ะ ผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายใช้ได้นะคะ เพราะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ เดี๋ยวหนูฝ้ายพามาดูด้านหน้ากันต่อเลยนี่ค่ะ ด้านหน้าของเขานะคะจะให้โลโก้ฟอร์ดมาชัดเจน กระจังหน้าของเขาจะเป็นสีเทาเข้มๆนะคะ ตัดกับสีตัวรถทำให้ดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นดุดันไม่เกรงใจใครเลยค่ะ ส่วนไฟหน้าของเขานะคะตาไฟใสมาก ไฟใสๆกิ๊กๆเลย เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ สามารถปรับออโต้ได้และก็ปรับสูงต่ำได้ถึง 4 ระดับเลยค่ะ ด้านล่างของเขานะ ได้ไฟตัดหมอกส่องสว่างไปถึงดาวอังคารเลยค่ะ แล้วก็เซ็นเซอร์ 6 จุดค่ะ ด้านข้างของเขานะคะนี่เลย ตัวท็อปสุด 3.26 speed พร้อมสติกเกอร์ Wildtrak ค่ะล้อแม็กสี two-tone ขอบ 18 ค่ะ ด้านบนนะคะมี rack หลังคาให้ด้วยนะคะ สายแคมปิ้ง สายขนของสายเที่ยวไม่ต้องพลาดเลยได้ไปทุกที่ขึ้นเขาลงเขาสบายค่ะ ด้านท้ายของเขานะคะ นี่เลยสันประตูตรงเป๊ะนะ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อไฟถอยมาของเขาไม่มีรอยแตกลายงาใด ๆ เลยค่ะ สวยมากๆ และก็มีเซ็นเซอร์ให้ 6 จุด มีกล้องถอยหลังให้ด้วย เดี๋ยวหนูฝ้ายเปิดกระบะให้ดูปั๊บไม่เคยขนของเลยและน็อตไม่เคยถอดไม่เคยขยับเลยค่ะ คันนี้รถบ้านมือเดียวป้ายแดงผู้หญิงใช้งานนะคะ อาจจะดูมอมแมมนิดนึง หนูเพิ่งซื้อมาเมื่อวาน พอดีว่าออเดอร์มาเยอะต้องรีบถ่ายรีบขายค่ะ เดี๋ยวหนูฝ้ายพาไปดูด้านในกันต่อค่ะ ตอนนี้ฝ้ายก็นั่งอยู่ในกระบะ Wildtrak นะคะ ภายในกว้างนั่งสบายแอร์เย็นฉ่ำๆเลยค่ะ ส่วนตัวเบาะของเขาก็จะเป็นเบาะหนังตัดกับผ้าแบบนี้มีเฉพาะในรุ่นของ Wildtrak เท่านั้นนะคะ ส่วนพวงมาลัยของเขานะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันสั่งการด้วยเสียงรับสายวางสายมี cruise control ในพวงมาลัย คันนี้เป็นตัวท็อปสุดได้แอร์แบ็กรอบคันเลยค่ะ คันนี้ไมล์50,000 โลนะ เจ้าของเก่าเข้าศูนย์ทุกระยะค่ะ คอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นหนังนะคะ เป็นหนังแล้วก็เดินด้ายสีเหลืองๆนี่เลยค่ะ ส่วนเครื่องเสียงของเขานะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ Apple CarPlay ได้นะคะ มี Navigator ให้ด้วยนะคะ ส่วนตัวแอร์ของเขาก็จะเป็นแอร์ดิจิตอลแยกซ้ายขวานะคะ ห้ามพลาดนะคะ คันนี้ดีมากๆเลย ด้านบนของเขานะคะสำหรับใครที่เดินทาง หรือเป็นคุณผู้หญิงชอบแต่งหน้ามีไฟให้ด้วยนะคะ แต่งหน้าได้สบาย ด้านบนเป็นสีดำแบบนี้เนาะ ถ้ามีเด็กก็ไม่ต้องกลัวเลอะเลยปลอดภัยมากๆ แล้วตรงนี้ก็มีที่ใส่แว่นให้ด้วยค่ะ คือดีมากๆเลย 10 เต็ม 10 นะคะ เดี๋ยวหนูฝ้ายพาไปดูด้านหลังกันต่อค่ะ ตอนนี้ฝ้ายก็นั่งอยู่ด้านหลังนะคะ กว้างนั่งสบายค่ะ เบาะใหญ่มากๆเลย เบาะก็จะเป็นเบาะเฉพาะของ Wildtrak นั่นแหละนะ แล้วมีที่รองแขนให้ด้วย มีที่ใส่แก้วน้ำให้ด้วย 2 ใบนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่ชาร์จไฟบ้าน 150 โวลต์นะคะ อันนี้ก็เป็นเป็นตัว 12 วัตต์ค่ะ นี่เลยชาร์จได้สบายนะคะ ใครที่กำลังหากระบะไว้ใช้งานหนูฝ้ายแนะนำคันนี้เลย เพราะว่าเป็นรถอเนกประสงค์ที่ฟังก์ชันเยอะ ราคาไม่แรงค่ะ พอเป็นมือสองราคาถูกลงกว่าป้ายแดงไปครึ่งนึงเลย ถ้าสนใจอยากเป็นเจ้าของเดี๋ยวหนูฝ้ายทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ด้านล่างนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูฝ้ายด้วยนะคะสำหรับวันนี้หนูฝ้ายไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ